สวัสดีครับทุกคนวันนี้มา unboxing แกะกล่องนะครับกับไม้แบดมินตันนะครับของ kumpoo นะครับรุ่น hexagon daren นะครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะจ๊ะ อ่ะโอเคครับก็อย่างนี้นะครับนี่จ้ะเขาก็บุมาอย่างเป็นดีนะครับ อ่ะแล้วก็มีถุงนะครับโอเคครับแล้วเขาอยู่ใน กล่องนี้ทีโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะอีกรอบนึงนะจ๊ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะจ๊ะ โอเคครับก็มีเสียงเครื่องบินก็ฟังไปก่อนได้นะครับไม่เป็นไรนะจ๊ะมีเสียงเครื่องบินก็จะมีนะครับนะครับสองชั้นนะจ๊ะเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไร packaging cover สองอันสิ อ่ะโอเคครับก็อย่างนี้ครับเฮ้ยโอเคนะงานเนียนนะงานเนียน ปึ๊บปึ๊บ โอเคงานสีดีมากครับงานสีดีมาก ข้างบนนะครับเขาเขียนเขาด้วยครับว่ากับตัวนี้นะครับกับ under control นะครับเพราะตัวนี้นะครับเป็นไม้นะครับที่เขาเขียนตามสเปคนะเป็น all around นะครับเดี๋ยวพี่จะไปลองตีดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่อ่านสเปคให้ฟังก่อนนะครับ ไอตัวนี้พี่อันชอบอย่างหนึ่งครับตัวนี้นะครับก็คืออะไรมันมี อะไรที่มันเป็นการรับรองนะครับอันนี้คือเป็นไปอะไรที่รับไปรองจาก BWF นะครับคือสมาคมแบดมินตันนะครับก็คือว่าของ kumpoo เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่มีมาตรฐานนะครับก็จะได้อะไรใบรับรองจากไม้แบดมินตันนะครับชมรมสมาคมแบดมินตันโลกนะครับแล้วก็นี่พี่อันชอบอย่างหนึ่งคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับไม้ kumpoo ดูง่ายมากนะว่าเป็นเกรดธรรมดาหรือเกรดสูงนะครับเกรดที่มันจะเป็นกลางค่อนสูงเนี่ยเขาจะมีอย่างนี้นะครับนี่จ้านะครับเป็นอย่างนี้เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเกรดธรรมดานะครับมันจะเป็นแบบสีขาวแดงอ่ะที่ไม่ใช่สีทองนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวอ่านสเปคให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนัก 4U นะครับแล้วก็ balance อยู่ที่290นะครับแล้วก็ grip อยู่ G5 แล้วก็ความแข็งอยู่ที่8นะครับโอเคจ้าเดี๋ยวไปลองกันเลยเฮ้ยโอเคนะงานเนียนงานเนียนอ่ะ งานเนียนนะครับปุ๊บ โอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะไปลองตีแล้วกลับมานะจ้าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับทุกคนพี่กลับมาในการทดลองตีนะครับเฮ้ยขอบอกก่อนนะครับว่าตัวเนี้ยหน้าไม้นิ่งมากคือไม่ว่าจะตียังไงอ่ะเฮ้ยดีมากมันหน้าไม้มันนิ่งนะครับดังนั้นก็บอกเฮ้ยทำให้การตีมีประสิทธิภาพขึ้นมากขึ้นลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าตัวนี้นะครับทำมาจากคาร์บอนเกรด 40T นะครับซึ่งนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับในที่ไม้แบบที่มันเป็นอะไรรุ่นเกรดสูงๆนะเพราะเดี๋ยวนี้นะถ้าเกิดตัวท็อปของทุกยี่ห้อน่ะก็จะใช้เกรด 40T หรือบางเจ้านะครับก็ใช้ 46T นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับก็ตัวนี้นะครับขอบอกนะว่าเฮ้ย ออลาวจริงอ่ะคือไม่อยากจะเรียกว่าออลาวนะครับคือในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า offensive นะครับ all round แล้วก็ defensive นะครับพูดตรงอ่ะไอ้นี่มันแบบว่า all round ไปทางรับอ่ะเพราะว่าตัวเนี้ย เล่นนอกจากหน้าไม้นิ่งนะ เร็วด้วยเพราะอะไรครับเฟรมเนี่ยมันเป็น3เฟรมรวมกันนะครับไอ้ข้างบนตัวเนี้ยถึงตรงเนี้ยเป็นเฟรมตัดอากาศนะครับ ตัวเนี้ยด้านข้างตัวนี้ครับเขาจะว่า frame box ตัวนี้เป็นเฟรม oral นะครับก็เป็นเฟรมแบบแข็ง แบบอะไร oral ก็คือวงกลมวงกลมหน่อยอะนะครับก็พูดง่ายๆคือว่าเฮ้ยนะครับมันทำให้การออกลูกเร็วและก็ ไม่คิดว่ามันจะควรเรียกว่ามันออลาวมันเป็นออลาวออกไปทางรับนะครับเล่นเกมเร็วได้เพราะอะไรครับเพียงให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเป็นไม้รุกอ่ะคุณลองดูนะ คุณลองดูนะเห็นไหม นะครับความหนาของไม้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นไม้รุกของตัวเนี้ยกับตัวนี้คุณดูสิไอ้ตัวนี้มันบางกว่ามันทำให้แบบเฮ้ยก็เร็วมากกว่าด้วยและก็นะครับความดีคือก้านที่มันแข็งอ่ะนะครับแล้วก็บวกกับไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีของอะไร hexagon นะครับมันทำให้แบบว่า ก้านที่แข็ง 8.0 น่ะลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากคือตีแล้วอ่ะเฮ้ยประทับใจอ่ะแรงสั่นสะเทือนน้อยมากอันนี้ก็คือข้อที่ชอบย่องนึงนะครับหน้าไฟนิ่งตีแล้วสะเทือนน้อยมากรู้ว่ามันแข็งอ่ะสัมผัสได้ถึงการแข็งในเวลาตีทำให้เราควบคุมทิศทางดี แต่ไม่กระด้างนะจ๊ะไม้แข็งนะครับบางยี่ห้อบางเจ้านะครับ แข็งแล้วกระด้างไอ้นี่แข็งแล้วไม่กระด้างแล้วทำให้ควบคุมทิศทางไม้ดีด้วยแต่ว่าก็ตัวเนี้ยออกเป็นออเราสายความเร็วอ่ะสาย speed มากกว่าเพราะว่าเฟรมตรงเนี้ยเห็นไหมพี่ให้ดูนะไอเนี้ยถ้าเกิดคุณเป็นสายรุกเนี่ยมันจะกลายนะครับเป็นแบบอะไรใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าตัวนี้มันแบบบางหน่อยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็ว่าเฮ้ยมันก็ได้ลูกเร็ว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 มากขึ้นแต่การที่ทำให้เร็วเนี่ยโดยที่มีเฟรมบางขนาดนี้ ก็จะทำให้แรงมันลดลงนะครับแต่ว่าข้อดีคือไงเฮ้ยเล่นลูกเร็วได้ด้วยแล้วก็ ตัวเนี้ยควบคุมทิศทางได้ดีมากเนื่องจากเป็นก้านแข็งหน้าไม้นิ่งควบคุมทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงไหนอ่ะ นะครับตบดาดเซตหยอดเนี่ยถ้าคุณมีทักษะนะ มันจะเป็นตำแหน่งที่คุณต้องการยกเว้นลูกตบเนื่องจากตัวนี้290นะครับแต่นะครับมันเป็นไม้ที่แบบว่าอะไรก้านแข็งนะครับหน้าไม้นิ่งนะครับเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้ทักษะแบบหักข้อมือนิดนึงนะครับนี่คือเป็นสาเหตุหนึ่งอ่ะที่โยเนกในรุ่นของอะไร แอสท็อกอ่ะแอสท็อกเป็นไม้รุกของเขาถึงใช้300นะครับเพราะว่านะครับพอมันเป็น300ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันไม่ต้องใช้ข้อมือช่วยเยอะไงไอเนี่ย290นะครับเนี่ยเวลาตบนะครับต้องใช้ข้อมือนิดนึงนะถ้าเกิดต้องการคุณให้ทำการตบให้มันต่ำถ้าพวกแอสท็อกหรือไม้รุกอย่างอื่นนะครับก็มีแค่นี้แหละแต่ว่าปรับตัวง่ายๆคุณก็อะไรฝึกข้อมือนิดนึงอะปรับตัวเพราะตัวเนี้ยแม่นยำมากแม่นยำมากเลยนะเนี่ยคุณปรับตัวนิดนึงเนี่ยคุณได้แล้วคุณได้แล้วโอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับกับไม้ตัวนี้นะจ๊ะถือว่าทำได้ดีมากครับคือ ออเราไปเชิง speed ด้วยซ้ำอ่ะเป็นแบบ speed ได้เลยอ่ะแต่ว่าหน้าไม้ก็ยังไม่เร็วเท่าพวกอะไรนะครับเบสสวอตพวกอะไรนะพวกนั้นนะเพราะอะไรครับเพราะพวกนั้นมันเป็นแบบ frame ตัดอากาศทั้งหมดไงเพราะนี่มัน frame ตัดอากาศแค่ด้านบนด้านเดียวนะครับแต่ว่าถามว่าหน้าไม้ก็แบบเคลื่อนไหวเร็วไหมเคลื่อนไหวเร็วนะครับ frame ก็บางแต่ว่าวัสดุที่แข็งแล้วก็ก้านแข็งก็แบบควบคุมทิศทางดีครับผมก็ใครเล่นสาย control แนะนำเลยตัวนี้สำหรับคนที่ชอบ control ดีมากดีมากนะครับแล้วตบในตำแหน่งที่เราต้องการได้ดีมากนะครับได้ดีมากด้วยโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็จะมีช่องทางธนาคารของออมสินขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าสามารถสมัครนะครับเป็นสมาชิกในช่อง YouTube ของพี่นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนพี่แบบรายเดือนได้นะจ๊ะกดเป็น join member สมาชิกได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า